Guideline ทั่วไปครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตารางประเมิน ISAC นะครับ ซึ่งจะมีทั้งยากินและก็ยาทานะครับ อันแรกนะครับจะพูดถึงยา oral antibiotic ก่อนนะครับ ซึ่งในร้านมีอยู่3ตัวนะครับ ที่รักษาได้ก็คือมีตัวยา 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับจะเป็น Co-amox นะครับ ตัวยาอะม็อกซิซิลินนะครับ 500 มิลลิกรัมนะครับ รักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณผิวหนังที่ไวต่อยานะครับ อย่างเช่นทอนซิลอักเสบไซนัสอักเสบนะครับหลอดลมอักเสบ ผิวหนังอักเสบนะครับ Efficacy นะครับ ยับยั้งการสร้าง cell wall ของแบคทีเรียโดยจับที่ penicillin binding protein นะครับ Safety ครับ มาดูที่ maculopapular rash นะครับ urticaria diarrhea nausea ครับ แล้วก็ adherence นะครับ รับประทาน1คูณ4ก่อนอาหารนะครับ อันนี้เป็นแผงนะครับ 1 แผงมี 10 เม็ดแผงละ 40 บาทครับ ตัวที่ 2 นะครับ ซึ่ง 2 กับ 3 หลังเนี่ยครับ ตัวเนี้ยครับ เป็นตัวยาเดียวกันก็คือตัวยา dicloxacillin 500 มิลลิกรัมนะครับ อันแรกจะเป็นแบบแผงนะครับ อันที่ 2 จะเป็นแบบเม็ดนะครับ Indication นะครับ ใช้รักษา อาการติดเชื้อแบคทีเรียพวก Staphylococci นะครับ ที่สามารถสร้างเอนไซม์ penicillinase ได้นะครับ กลไกนะครับจับ กับ penicillin binding protein นะครับทำให้เชื้อไม่สามารถสร้าง peptidoglycan ได้ครับ ยับยั้งการสร้าง cell wall ของแบคทีเรียครับ Safety ก็เช่นกันครับ ดูที่ urticaria fever joint pain ครับ adherence นะครับ รับประทาน1คูณ4ก่อนอาหารนะครับ อันนี้เป็นแผงแผงละ 10 เม็ดนะครับ แผงละ 40 บาทนะครับ และอันที่ 2 อันที่ 3 นี่ก็คือแผงละเม็ดละ 4 บาทนะครับ ซึ่ง cost เปรียบเทียบแล้วก็เท่ากันนะครับ จึงพิจารณาจ่ายเป็น dicloxacillin 500 นะครับ 2 แผง cost ก็คือ 80 บาทนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น topical antibiotic นะครับ คือที่ในร้านก็จะมี topical antibiotic กับ topical antibiotic บวกกับ corticosteroid นะครับ ซึ่งตัวที่เป็น topical antibiotic นะครับ มีครีมมีตัวเดียวก็คือตัวยา garamycin นะครับ มีตัวยา gentamicin 10,000 มิลลิกรัมนะครับ Indication คือรักษาเชื้อแบคทีเรียบริเวณผิวหนังครับ รักษาทางภายนอกนะครับ ออกฤทธิ์ที่ไรโบโซม 30S นะครับ ไม่ให้แบคทีเรียสังเคราะห์โปรตีนได้ครับ Safety ครับ ดูที่ irritation นะครับ ทาบริเวณที่เป็นวันละ